วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับเพื่อนๆ แต่เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้สร้าง world เลย จริงๆกูก็สร้างไว้แล้วแหละ แต่ว่าอันนี้คือไม่เกี่ยวกัน เป็น หัวสร้างสรรค์ แต่วันนี้เราจะมาเล่นแบบเอาชีวิตรอดกันนะฮะ ฉะนั้นเราต้องสร้าง world ก่อน จะตั้งชื่อ ถือว่าเป็นการ นี่ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่แห่งการเล่น Minecraft ของพวกเรานะ
เออเพื่อนคือกูมีปัญหาว่ะ
ยังไงกันครับนี่
ยังไง
หาเซิร์ฟไม่เจอ
เข้าเข้า multiplayer แล้วใช่ไหม
อ่าใช่แล้วก็
เปิดแล้ว
กดกด refresh
มึงเข้าไอ้มึงมีเลดมินปะล่ะ
ขึ้นไหม
เข้าแล้วใช่ไหม
อ่า
มันให้ใส่เหมือนฮามาชิดูหรือเปล่า
แล้วแล้วตัวมึงอยู่ไหน
เอ้า
ไม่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 ใส่ไม่ต้องใส่ ไอ พี แบบฮามาชิแต่มันขึ้นให้เลยอะ
หรอของมึงนะนะ
ใช่กูมันขึ้นเลย
เออใช่ แต่ว่าตอนนี้คือกูมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเกมแหลกมาก
ถ้าถ้า
ฉะนั้นเดี๋ยวขอออกก่อน มา เนื่องจากว่าเราเปิดคลิปมาแล้วมันมีปัญหากัน เดี๋ยวเราต้องมา
เอกสอง
เรียบเรียงใหม่ ต้องลบ ต้องลบเบอร์เดิมออกนะฮะ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันขึ้นไฮเลสมัน
อืม
Display Display อัดแล้วไม่แหลกเว้ย ต่อให้เป็นเกมหาอะไรก็เหอะไอ้เหี้ย
ใช่อัดไม่แหลกอันนี้กูบอกเลย
เออ กูบอกเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น
คืออีดอก คือมันสุดยอดมากเลยอะ
อีดอกเลยนะ
เลิกเป็นตุ๊ดดีกว่า
อีดอก โอ้ย
เบลอ
มา อืม เช็ค เออเดี๋ยวกูขอเปลี่ยน
เดี๋ยวกูจะไม่
อืม จุดเซฟ
เดี๋ยวกูจะไม่เรียกว่าอีดอกอ่ะกูจะกูจะเรียกว่าอีเวนนั่นแหละ
นะ หนึ่ง สอง สาม ทดสอบครั้งที่หนึ่ง สำหรับการ
เฮ้ย
โอ้โห แม่ง ไอ้เหี้ย frame rate อย่างลื่น มาเรามาดูกัน
ลื่นนะนะ จัดไป
มาเทคสอง
ดีครับสวัสดีครับ
สอง
ไม่ไม่กูจะถ่ายไลฟ์
เฮ้ย frame rate ไม่ร่วงเลยสักนิดฮะ เป็นไปได้ยังไงอันนี้แค่หน้าเมนูนะ เดี๋ยวไปดูในเกมกัน
ไอ้สัตว์ <laughs> อีนะมันยัง
จะอ้วกเหรอ
signature signature
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ <laughs> signature เฮียมากโอเค
มา อืม ไอการต้องลองใส่ฮามาชิ ฉะนั้นกูจะทิ้ง ไอ พี ให้
อ่า
ไอพี Redmin เป็นอันนี้ แล้วก็ส่วนพอร์ตรู้วิธีใส่อยู่ใช่ไหม
อืม กูต้องเปิดฮามาชิไปด้วยเหรอหรืออะไร
ไม่ต้องเปิด เปิดทำไมฮาชิกูใช้เลดมินกัน
เฮ้ยกูว่ากูควรเปิดดีไหมวะ
โอเค พร้อมกันแล้วใช่ไหมฮะ จะไปต่อแล้วนะ
อืม
อืม
จัดไป
สามไอ้กันก็พร้อมละมาสามสองหนึ่ง
Action
โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน Minecraft Minecraft Java Edition นะฮะ เนื่องจากว่าตอนนี้ทางวิทยาลัยของเราเนี่ยปิดเทอมแล้วนะครับ ก็เลยขอถือวิสาสะนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะมาเล่น Minecraft กัน
เออ
อ่าใช่ คนก็น่าจะได้ยินเสียงอยู่นะฮะ เสียงของคนที่อยู่ในห้องดิสตอนนี้ คือผมไม่ได้มาเล่นคนเดียว แต่ว่าเรายังมีเพื่อนอีกสองคนมาด้วยนะฮะ คนแรกเลย
สวัสดีครับ เอนต้าครับ
อ่า แล้วก็อีกคนหนึ่งฮะ
กันครับ
ไม่ ไม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ ไม่ดี
กัน
พูดไหม โอ้โห
โอ้ผมลืมกันครับโอเค
โอเค แล้วก็แน่นอนครับว่าเรามาเล่นกันแค่สามคน แต่ไม่ใช่หรอกครับ เรายังมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนฮะ แต่เขาไม่มีคอม
สวัสดีครับผม General Griffin Thailand ครับผมนะก็แน่นอนเลยว่าผมเนี่ยในขณะที่เพื่อนผมกำลังอัดคลิปอยู่นี้ผมก็เล่นเกมที่เป็น signature ของช่องผมนั่นก็คือ Call of Duty Mobile ครับผมนะถ้าอยากให้ผมมีคอมหรือทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ Call of Duty Mobile ก็สามารถ donate มาได้ครับผม
โอเค ตามนี้เนาะ อ่า วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ เรามาเล่น Minecraft นะฮะ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นกันแบบเอาชีวิตรอดเนาะ ส่วนเล่นแบบสร้างสรรค์แบบเล่นไปเรื่อยนี่ เดี๋ยวรอดูนะฮะ อาจจะเป็นสกิทก็ได้ คลิปแนวสกิทอะ
อืม
ถ้า ถ้าไม่รู้จักนะ ส- สกิทก็คือเหมือนกับเป็นคลิปสั้นๆอะ อืม ลอง add server ก่อน อย่าเพิ่งจอย จะได้ดูสถานะด้วย
แป๊บหนึ่งระหว่างนี้กูขอปรับอะไรก่อน hotbar โอเค โอเค โอเค
โอ้มาแล้วโอเค
โอ้โห
สวย
มาแล้ว สวย
เอฟ สาม F
มา เดี๋ยว